น้องเฟิร์นเขาก็ชอบบ้านไร่สเปนนะน้องเฟิร์นก็ปลูกดอกเดซี่ข้างบ้านแบบนี้แหละแต่น้องเฟิร์นก็ชอบทำทางเดินหินเข้าบ้านแบบเนี้ย
ทำไมพี่ต้องเอามาพูดกับหนูอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ อันก็จะมาเล่นเกม Farm Together นั่นเองนะคะ ก็นี่เดี๋ยวไปขอพื้นที่จากฟาร์มพี่จานะคะ นิดนึง แล้วก็สร้างเป็นบ้านของตัวเองเนาะนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวนัดพี่จาไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Together ของสตีฟล็อก8นะมาครับอันเนื่องมาจากน้องอันวริสานะครับเขาชวนผมเล่น Farm Together เพื่อที่จะทำคลิปเป็นของน้องอันวริสาแต่ว่าอยู่ดีๆก็มาบอกว่าพี่จ่าถ่ายคลิปกัน แต่น้องๆครับอย่างจ่าตีฟล็อก8เนี่ยเล่นดีๆเขาไม่เคยจะเป็นหรอกฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไปประมาณว่าแบบเนียนๆเข้าไปช่วยถ่ายคลิปแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดชื่อสาวคนหนึ่งนะครับที่มีประเด็นเดี๋ยวดูกันว่าน้องอันวริสาเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไงกับเวลาที่เราพูดชื่อสาวบ่อยๆพูดบ่อยๆบ่อยๆอย่างนี้สมมติปลูกส้มเนี่ยผมก็บอกว่าเนี่ยน้องคนเนี้ยก็เคยปลูกส้มแบบนี้แหละ <laughs> นี่ผู้หญิงเขาจะ sensitive กับอะไรแบบนี้เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับน่าจะกำลังเปิดคลิปอยู่มั้งเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าเดี๋ยวเจอไปลุยกันเลยโหลอันอ้าวนี่ไงเข้าไปแล้วพอดีเลย
ไฮโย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 
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test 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 test
เทสเทสเทสอุ้ยหัวสีชมพูเหมือนกันเลย
พี่พร้อมแล้วเนี่ยไปเอายังไงเริ่มยังไงคือหนูจะขอพื้นที่ใช่ไหม
อ่า ใช่แล้วขอพื้นที่
ขอพื้นที่เหรอมันจะมีพื้นที่ว่างอยู่หนูว่าไปเลขสี่เลขสี่
เอาไปเลขสี่วาบวาบวาบไม่ได้เหรอ
โอ้เลขสี่ไม่ได้ เลขสี่นี่นาไล่เพียบเลย
<laughs> เลขไหน
เอาไปเลขโอ้เลขอะไรได้บ้างวะเนี่ยเลขหกโอ้โหเลขหกก็ไม่ได้ว่ะ
วาบยังไงนะฮะ
หนูกด M ขึ้นมาแล้ววาร์ปไปเลย
อ๋อ
มันหิมะตกอ่ะหนู
มันมองไม่เห็นเหรอ
มาเลขห้ามาเลขห้า
อ่าฮะ
นี่มีที่พอดีเลย
โอ้โหเวที
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้หนูหมดเลยหนูจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้นะ
อ่าฮะ
หนูจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้จะทำอะไรกับฟาร์มก็ได้เดี๋ยวพี่ถอนเวทีโต้วาทีออกก่อน
โอเคอุ้ยริมน้ำด้วย
พี่เอาไป ริมน้ำด้วย
สุดยอด
อ่ะ
เฮ้ยฉลาม เฮ้ยพูดชัดอ่ะ
สยาม
ขยะอืมไม่ชัดเลย <laughs> ช่วยหนูสร้างด้วยสิ
ได้
เอาเป็นบ้านของเรา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอย้าย เวทีก่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวตรงนี้พี่จะยกให้เป็นพื้นที่ของหนูเลย
อือฮึ
เดี๋ยวพี่ขอย้ายอันนี้อีกแป๊บนึง
โอเค
อ่ะหนูเปิดรายการยังอ่ะ
เปิดแล้ว
โอเคไปลุย
นี่พี่ออกทีวีแล้วนะเนี่ย
อ่ะ เอาเหรอ
ใช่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 
สวัสดีครับคนดูจากทางช่องอันวริสาโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับอันวริสาครับผม
เราจะมาสร้างบ้านแสนรัก
บ้านแสนรักริมทะเลของเรา
ใช่แล้ว
หนูจะสร้างอะไรบ้าง
อ่าริมทะเลเหรอ
ริมทะเลคอนเซปต์เป็นยังไง
ถ้าทำรั้วอ๋อคอนเซปต์เหมือนแบบมาฮันนีมูนไงมีทะเลริมน้ำ
มามีทะเลริมน้ำ
เอา สวยๆโรแมนติกโรแมนติกอะ
โอเคแล้วบ้านเป็นยังไงหนูสร้างเลยสิสร้างเลยเนี่ยพี่จะยืนดู
อื มไม่เห็นจะซื้อเลยได้เลย
อ้าวหนูซื้ออะไรไม่ได้เหรอ
เปล่า พี่เงินไม่พอ
ฮะ พี่เงินมี 200 ล้านเลยนะ
<chuckles>
<laughs> ไม่พอเหรอ
เอาเป็นเงินอย่างอื่นมั้ง
อ้าวเหรอ
หนูดูไปงั้นเดี๋ยวหนูดูอย่างอื่นก่อนไหนอะบ้าน
บ้านก็อยู่ที่รูปบ้านไง
อืม
อ๋ออยู่ข้างล่าง
ใช่มันซื้อไม่ได้นี่นา
เดี๋ยวพี่ไปมูฟบ้านมาให้หนูอยากได้บ้านแบบไหน หนูอยากได้บ้านแบบไหนบ้านปลูกไว้หมดแล้ว
<laughs> อ๋อ
ใช่บ้านปลูกไว้หมดแล้ว
เอาแบบไหนดี
หนูไปที่ไอ้นี่ไอ้ป้ายรถเมล์หนู
ไปไหนไปไหน
มาป้ายรถเมล์
โอเค
อ่ะเนี่ยบ้านเนี่ยข้างหลังก็บ้าน
อืม
หนูอยากได้หลังไหนหนูลากไปได้เลยอันนี้บ้านโรมันมั้งแล้วก็นี่บ้านดินแล้วก็บ้านญี่ปุ่นแล้วก็มีบ้านเวนิสเอ๊ะเวนิสใช่ไหมอ๋อสเปน
อืม เอาอันนี้เอาอันนี้
เอานี้นะอ่ะ
ใช่
ไปเจอกันที่เลข5
ๆเราจะวางบ้านตรงไหนดีอะ
หนูจะวางบ้านตรงไหนอะแล้วแต่ดิหนูชอบบ้านไร่สเปนเหมือนน้องเฟิร์นแหละน้องเฟิร์นเขาก็ชอบบ้านไร่สเปนนะ
หือ
ตรงนี้ปะ
อะฮะ
โอเค พี่ว่าหมุนมันแบบ
หมุนมาทางให้มันหันหน้าทางน้ำเหรอ
ใช่ใช่
ก็ได้
อย่างนี้ไหม
อาโอเคได้ๆๆ
โอเคแล้วก็ตกแต่ง
ตกแต่งตกแต่ง
หนูอยากแต่งเป็นสไตล์ไหนอะสไตล์บ้านไร่ริมทะเลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
เอารู้อันนี้เหรอ
ใช่
เออสวยดีสวยดี
เอาเป็นสวนข้าง
โอเคโอ้ เออเข้ากันเข้ากัน
ๆใช่สีน้ำตาล
บ้านไร่กับสวนเอ้าอ๋อเป็นสวนข้างบ้าน
ใช่สวนข้างบ้านพี่คิดว่าเป็นอะไร
เข้าใจแล้วเข้าใจพี่ก็นึกว่าเอารั้วล้อมบ้านไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่
อ่ะโอเค
เอาเป็นสวนข้างๆแค่นี้ก็พอเนาะ
แล้วแต่หนูล้อมหมดเลยก็ได้นะเพชรมี30,000อะรั้วอนละบาทเองมั้ง
ประมาณนี้ หรือมันเล็กไปหรือเปล่าสวน
ก็
ไม่หรอก
น่ารักดีนะ
อือฮึแค่นี้พอ
รั้วไม้
อันนี้เรา อาใช่ๆๆๆแต่ก็กระโดดอยู่ดี
สวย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 
<chuckles>
<laughs> มีประตูก็ไม่เปิดเข้าประตูเลย
มี มีไปก็เท่านั้น
กระโดดไปกระโดดมาแล้วหน้าหนาวอย่างนี้เราจะปลูกอะไรได้เหรอ
อันนี้ดอกอะไร โอ้
เราจะปลูกอะไรแล้วมันโตเหรอปลูกได้
ปลูกไม่ได้เหรอ อ๋อปลูกได้อ้าวปะโถ
เฮ้ยเองความจริงไง roleplay อยู่เนาะ
อ๋อโอเคอุ๊ย
ปลูกอะไรอ่ะ
เดซี่อะ อืมเอาดอกเดซี่แหละจึ๊บนี่
ชอบดอกเดซี่เหมือนน้องเฟิร์นเลยน้องเฟิร์นก็ปลูกดอกเดซี่ข้างบ้านแบบนี้แหละ
ขำ
อะไรเหรอเดี๋ยวพี่รดน้ำให้ แล้วต่อไปจะเอาเป็นอะไรดีครับคนอันวริสา
อืมช่วงนี้ชอบกินชาพีชอะปลูกต้นพีช
ลูกพีช
ไอ้ข้างบ้าน
เออเหมาะพี่ว่าทำเป็นแบบแนวแบบแดงๆส้มๆอย่างเงี้ย
ใช่ๆๆๆแต่ว่าดอกเดซี่มันไม่แดงเอาออกให้หมด
เหมาะนะเหมาะเหมาะเออ อ่ะ ถอดออกหมดเลยเหรอ
ใช่
ดูถอดรั้วทำไม
อ้าว
นี่ฝนตกแล้วยังไงหญ้าเริ่มเขียวละไม่มีหิมะปกคลุมละ
แต่หิมะสวยนะ
หรอหนูดูข้างหลังนี่สายรุ้งอ่ะ
โอ้
สวยปะ
สวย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 
เอาดอก งั้นก็เอาดอกป๊อปปี้ไหมแดงๆ
อือฮึ
หรือไม่ก็
ทิวลิปเหรอ
ทิวลิปเหรอทิวลิปเออทิวลิปก็สวยนะ
อือฮึทิวลิปทิวลิป
อ่ะเก็บได้แล้วอ่ะหนูเพิ่งปลูก
เก็บอะไรอ่ะ
หนูปลูกพีชเมื่อกี้เก็บได้แล้วอ่ะ
<laughs>
โตไวจริงๆเลย
ก็จะเป็นส้มๆแดงๆแต่มันไม่ค่อยแดงเนาะแต่ก็ได้อยู่
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว
แล้วก็ต้องมี
ตกปลาฉยามก่อน
ฉยาม อื
โอ้สวยมากมุมนี้สวยมากเลยหนูดูสิมันมีแบบสายรุ้งข้างหลังด้วยเนาะสวยจัดอ่ะ
ม อืม ใช่สวยเหมือนหนู
สวยมันหนูใช่
<chuckles>
Oh my god! Wow!
นี่เราทำนี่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 เราจะมีร้านขายดอกไม้
เราจะมีร้านขายดอกไม้ตรงนี้ด้วย
มันจะใหญ่ไปไหมตรงไหนดีอะ
ก็ได้นะเดี๋ยวเอา
ตอนเด็กๆอยากเปิดร้านขายดอกไม้
เออสวยสวยสวย
ช่วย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 
ไอ้ทางเดินหินเนี่ย
ใช่มาน้ำอ่ะ
เออเห็นแล้วนึกถึงน้องเฟิร์นเลยน้องเฟิร์นก็ชอบทำทางเดินหินเข้าบ้านแบบเนี้ยแบบตอนนั้นน่ะ
ตอนไหน
แต่ก่อนไง
แต่ก่อนไหนทำไมต้องพูดอ่ะ
ก็มันเห็นแล้วมันก็นึกถึงเฉยๆ
นึกถึงทำไมอ่ะทำไมอยู่มันนึกถึงอย่างนี้อ่ะแล้วหนูอัดคลิปอยู่อ่ะ
ก็พี่ก็เล่าให้ฟังว่าเออมันเคยแบบนี้เห็นแล้วมันก็นึกถึงไงแค่ทางเดินหิน
แล้วไหนบอกไม่มีอะไรกับเฟิร์น
ก็ไม่มีอะไรก็พี่น้องกัน
พี่น้องกันแล้วพูดถึงทำไมทำไมต้องนึกถึงด้วย
ก็เขาทำทางเดินแบบนี้เข้าบ้านแบบนี้เลยอย่างนี้เลย เอา หนูเอาทางเดินหินออกทำไม
แล้วทำไมต้องนึกถึงด้วยอ่ะ
ก็แค่เขาทำคล้ายๆแบบนี้ไง
พี่พูดตั้งแต่แรกแล้วพูดตั้งแต่ดอกเดซี่แล้วบ้านอีก
พี่ พี่เพิ่งพูดตอนอันนี้เองพี่เพิ่งพูดตอนทางเดินเอง
ไม่พี่พูดตั้งแต่แรกแล้วพี่พูดหลายรอบแล้วหนูอุตส่าห์ไม่พูด
พี่เพิ่งพูดเนี่ยพี่เพิ่งพูดตอนทางเดินหินนี่เองพี่ยังไม่ได้พูดเลย
พี่พูดตั้งแต่แรกแล้ว
พูดถึงใคร
เฟิร์นไง
ไม่ได้พูดพี่เพิ่งพูดตอนนี้นี่เองอัน
อืม
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอะไรแล้วทำไมพี่ต้องนึกถึงอ่ะ
เป็นพี่น้องกันเฉยๆอย่างที่บอกไงที่เล่าให้ฟัง
แล้วทำไมพี่มาพูดกับหนูอ่ะ
ฮะ
ทำไมพี่ต้องเอามาพูดกับหนูอ่ะ
ก็มันเห็นแล้วมันนึกถึงไงเฉยๆไม่มีอะไร
แล้วพี่จะพูดถึงทำไม
คนที่เหรอ หนูงอนไปเนี่ยอ่านกดเหรออ่าน
หืม
กดที่เหรอ กดที่เหรอ
แล้วพี่จะพูดถึงทำไม พี่มีอะไรเนี่ย
เพราะว่านี่คือรายการอาจารย์ อ่านรายการอาจารย์ไง หนูมันคือรายการจุ๊บปะแก๊กไง
ว่าแกกอะไรพี่จ๋า
จุ๊บปะแก๊ก พี่ตั้งใจจะแกล้งหนูตั้งแต่แรกแล้วตอนแรกหนูบอกว่าหนูชวนพี่มาถ่ายคลิปพี่จะลองดูว่าหนูจะโกรธไหมจะงอนไหมไงแกล้งเฉยๆงะอันนี้โกรธจริงไหมเนี่ยอะเจ๊เจ๊เจ๊
เป็นพี่พี่กดไหม
อะเจ๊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 จุ๊บปะแก๊ก
นิสัยไม่ดีแล้วเมื่อก่อนเคยเล่นด้วยกันอย่างนี้เลยปะเนี่ย
ไม่เคยไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่เคยเล่นเฟิร์นไม่เคยเล่นเกมนี้
แน่ไปจำได้อีกว่าเขาไม่เคยเล่นเกมนี้
ก็ไม่เคยเล่นด้วยกันไม่เคย
แล้วเคยเล่นเกมไหนด้วยกัน
ไม่เคยไม่เคยไม่มีพี่ข้าวพูดชื่อผมพูดเฉยๆ จุ๊บเปอร์เก๊กอ่ะ อ๋อยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ๋อยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ฉันทำทางเดินให้ก่อน
อ่ะทำทางเดินยังไง
เอาแบบสวยๆอะหนูทำไม่สวย
ทำทางเดินสวยๆเหรอ
อือฮึ
หนูยิ้มก่อนเดี๋ยวพี่จะทำให้
ยิ้มแล้ว
ยิ้มก่อนยิ้มสวยๆยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องสวยๆถ่ายอยู่ป่ะเนี่ย
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าหยุดถ่าย <laughs> ยิ้มใส่กล้องสวยๆ อ่ะอ่ะ
อย่าเธอ
พ่อตา พ่อตา ปังปังปิ้งปังมันจะกะปีโน
อ๋อ
อาจจะกะปีโน อาจจะกะปีโน
นิสัยไม่ดี
ดูรู้ไหมเวลาดูงอนมันน่ารักนะ พ่อตา พ่อตา มันจะ ปีโนมันจะกะปีโน
นิสัยไม่ดี
แกล้งเฉยๆเดี๋ยวพาไปกินบาร์บีคอนไปเปล่า
เออพูดอะ
ไปเปล่า
เดี๋ยว
ความโกรธเกรี้ยวของอีสตีก็สามารถสยบต่อบาร์บีคอนได้
ทำทางเดินเลย
ได้โอเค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 
คลิปเสียหมดเลย
หนูคิดไม่เสียเพราะว่า พี่ได้จุ๊บเปิดแค่
พี่จ๋า
หนูพูดสิหนูพูดสิฮัลโหลยูทูบ
ฮัลโหลยูทูบ ไม่ใช่ ทำทางเดินเลย
เราเดินให้เราเดินให้
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมียรักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัยรักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปกับใครรักเมียต้องทำใจถึงอย่าง